ครับ
อ่อนหลวงปู่อะไรตอนนั้นสมัยนั้นเดินสาย
มีมีหลวงปู่อะไรบ้างที่หลวงหลวงพ่อไปหลวงปู่ฟั่น
หลวงปู่ปั้นไปองค์แรกแล้วก็หลวงปู่อ่อน
องค์แรกนะ ครับ หลวงปู่อ่อน
ปู่ขาวไปหมดนะเพราะวัดมันอยู่ใกล้กันเดิน
หลวงปู่ขาว ครับ
ออกจากวัดนี่ก็ไปวัดโน่นเดินไปแล้วก็ไปนั่นหลวงปู่ปั้นหลวงปู่อ่อน
ครับ ปู่ขาวมีมีไหนอีก
ขาวหลวงปู่เทศ
ปู่เทศเคยไปไหม
ไป
ปู่เทศ
อยู่ก็ท่านอยู่ไปอยู่
ตอนนั้นอยู่หนองคายใช่ไหม
อยู่หินมะเป้ง
หินมะเป้งก็หนองคาย
หินมะเป้งริมโขง
ริมโขงเลย
ตอนนั้นเขากำลังสร้างก็เพิ่งเพิ่งสร้างวัดใหม่หินมะเป้งมันไปอยู่แน่เป็นกระต๊อบอยู่เลย
ครับ เออ ใช่
กระต๊อบอยู่ตอนนั้นยังเพิ่งเพิ่งเบน
สมัยก่อนไม่มีอะไรแล้ว
ปีสองพันห้าร้อยแปดสองพันห้าร้อยเก้าก็ไม่รู้เนี่ยจำไม่ได้จำไม่ได้
เขาเน้นสร้างโบสถ์นะ
เนี่ย
สมัยก่อน
ไม่ได้เน้นสร้างโบสถ์
สายพระป่าเขาเน้นสร้าง
เอ้ยแมว แต่นั้นไปก็หลวงปู่หลอด
ไม่หรอก
หลอดท่านพาไป
อืม
แต่นั้นหลวงปู่หลอดท่านมาอยู่วัดธรรมมงคล
อืม
นั่นก็พาท่านไป
ก็อยู่กับหลวงพ่อเลยใช่ไหม
เออมาอยู่นะ หลวงปู่หลอดท่านมาอยู่ปีสองพันห้าร้อยเก้าหรือไงก็ไม่รู้วัดธรรม นั่นก็อยู่เรื่อยๆสองพันห้าร้อยเก้าหรือไงจำไม่ได้
สองพันห้าร้อยเก้า
ตอนสองพันห้าร้อยแปดยังไม่มีภาพท่าน ไม่เก้านี่แหละออกวันนั้นแล้วก็พาไปท่องเที่ยวอีสาน
ครับ ท่านก็พาไป
พาไปหาไปหลวงปู่เทศก่อนเลยวัดวัดป่าวัด
ครับ
วัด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 
หินมะเป้ง
นักเบ้ง แล้วก็วัดอรัญญวาสี
แล้วนวาสีหลวงปู่เหรียญ
ไม่ใช่
แต่ก่อนอะ
วัดไม่ใช่หลวงปู่เหรียญอยู่อีกวัดหนึ่ง
วัด อรัญวาสี
อยู่อำเภอศรีเชียงใหม่นะอยู่ศรีเชียงใหม่หลวงปู่เหรียญ
อ๋อ
ไม่ได้ไปแล้วไม่ได้อยู่ หลวงปู่หล่อท่านพาไปอยู่วัดอรัญญวาสี
อรัญวาสี
พาไปเที่ยวอีกไปเวียงจันทร์อยู่เวียงจันทร์
ครับ ไปลาวด้วย
ไปลาว
ก่อนเขาไม่ต้องมีพาสปอร์ตไปใช่ไหม
อ๋อไม่ต้องหรอก
เวลาข้ามไปสมัยก่อนมีไหมแบบคนจะข้ามไม่มีนะ
ไม่มีไม่ไม่มีไม่มีหรอก
นะไม่เหมือนสมัยนี้นะหลวงพ่อ
เพราะเวียงจันทร์มันข้ามเรือไปก็ถึงเวียงจันทร์อยู่แล้ว
ครับ
เชียงใหม่
ผมเคยไป
ศรีเชียงใหม่
อะไรแถวพม่าเลยชายแดนเลยไม่ต้องพาสปอร์ตจริงๆอ่ะมันก็
อ๋อมันไปไม่ได้ต้องเสียหรอกนั่นมันอยู่
มันก็ติด เดินข้ามไปมันก็ฝั่งไอ้นี่แหละ
อืม
แถวกาญจนบุรีอ่ะ
อ๋อนั่นมันทางมันนั่นข้ามข้ามแม่น้ำโขง
ครับ
ไปก็ครูบาอาจารย์
อืม
ไปโดยมากจะไปศึกษาธรรมะนั่นแหละสมัยก่อนไม่ได้ไปอย่างอื่นหรอก
ครับ ใช่
ฟังธรรมะคือครูบาอาจารย์ประวัติ รู้กิตติศัพท์ของท่าน
แต่ก่อนไม่ค่อยมีบันทึกนะ
ไม่มีไม่มีแต่นั้นสมัยนั้นมีไอ้เครื่องนี้ยังไม่มี
ไม่มีก็คือคุยเขาก็ มีเครื่องแบบคุยอย่างเงี้ยไม่มีหลวงพ่อ
ไม่มีไม่มีหรอกใช้เสียงเปล่านะไมค์ยังไม่มีเลย
ใช้เสียงเปล่า ใช่
ไมค์พวกนี้ยังไม่มี
อย่างประวัตินี่ก็มาจาก คำบอกเล่าของลูกศิษย์เล่าต่อปากต่อปากกัน
มาเล่ากันติดต่อมากัน
ใช่
ไปนู่นอีสานแล้วก็ขึ้นเหนือไปหลวงปู่แหวน
ครับเออหลวงปู่แหวนเป็นไง
แหวนก็ไปไป
ขึ้นไป
ไปอยู่ไม่นานหลวงปู่แหวน
ตอนนั้นท่านอยู่กุฏิ ที่ไอ้นั่นอยู่ไหมที่ผิงไฟอ่ะ
เออกุฏิไม้กุฏิไม้กุฏิ
ติไม้ครับท่านผิงไฟใช่ไหม
กุฏิไม้แล้วก็มุงหลังคาไม้
ครับ นั่นแหละ
กุฏิก็กุฏิธรรมดาเนี่ย
ใช่
ไม้แล้วก็
แต่เขาจะมีเขาเรียกอะไรเป็นเป็นเตาอ่ะ ท่านเป็นโรคโรคเกี่ยวกับผิวหนัง ใช่ไหมเขาต้องเขาเรียกผิงไฟ
ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้นไม่ได้มีนะไม่เห็นเป็นไม่ได้เป็นนะ
เราไม่มีอ่ะ
ตอนนั้นไปท่านยังแข็งแรงมั้งปู่แหวน
อ๋อยังแข็งแรงแสดงก่อนนานก่อนในนั่น
อืมตอน ไปเชียงใหม่นี่ปี
ท่านยังเดินได้อยู่ใช่ไหม
โอ้เดินได้เดินจงกรมทั้งคืน
อ๋อเหรอ
โอ้
ยังถือไม่ไม่ ไม้เท้าท่านยังถืออยู่ไหมตอนนั้น ในรูปเห็นท่านถือไม้เท้าอ่ะ
ไม่ถือตอนนั้นไม่ไม่ถือ
ไม่ถือถือไม่ถืออ๋อแสดงว่า
ไปตอนนั้นท่านอายุประมาณเจ็ดสิบ
นี่ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี่ยังถือแข็งแรงอยู่นะไม่ยังไม่นั่น
แข็งแรง ตอนนั้นไปปีสองพันห้าร้อยสิบหก
เดินจงกรมทั้งคืนเลยเหรอ
ทั้งคืนเพราะตอนนั้นไปพักอยู่พักอยู่ไกลๆกุฏิท่านอ่ะ
ครับ
พอตื่นมาตอนเที่ยงคืนเอ้าเห็นหลวงปู่กำลังเดินจงกรม
เออ <laughs>
แล้วก็
เออ
โอ้เห็นว่าแล้วกลับไปนอนต่อ
เออ
พอตื่นตีสามมาจะลุกนั่งสมาธิมองเห็นท่านหน้า เดินจงกรมอยู่เออ
ยังเดินอยู่เลยโอ้
โอ้ย ท่านความเพียรของท่าน
<laughs> ใช่
อยู่ในวิหารธรรมอยู่
ครับ แข็งแรง
ฉันข้าวแล้ว
ครับผม